ครับวางแข้งอึ๊บ อึ๊บ ไอ้ ไอ้วูขาดอีกอัง อังไอ้ ไอ้ไอ้ ห้าไอ้ หกไอ้ เจ็ด ข้างซ้ายครับปัง ไอ้ โอ้ไอ้ โอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ ห้าไอ้ หกไอ้ เจ็ดไอ้ แปดไอ้ เก้าไอ้ เอ้ย หายใจมาครับ ทีบครับทีบ ออกแข้งเลยหนึ่ง สอง สี่ ห้าไม่โดนแล้ว หายใจครับ5 4 3 2 5แข้งทีบ โอ้ยโอ้กาดไปไหนเออโอ้ย เอ้ย เอ้ย เอาครับหายใจหายใจ ครับ